สวัสดีครับพี่ๆสวัสดีครับ สวัสดีครับ เจอกับผมนะครับพี่ๆบอย พระรองนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สี่สิบเอ็ดแล้วนะครับพี่ๆโอ้โหอยู่ด้วยกันมาสี่สิบ สี่สิบกว่า อี พี แล้วนะครับสี่สิบเอ็ด อี พี แล้วนะครับก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่ติดตามบอย พระรองมาโดยตลอดนะครับพี่ๆนี่บอย พระรองมีบริการเก็บเงินปลายทางแล้วนะครับพี่ๆก็ชุดนี้ไปได้มาเมื่อเช้านี้นะครับที่ตลาดพระกระทิงลายโอ้โหกว่าจะเจอ กว่าจะเจอวัตถุมงคลของหลวงปู่นะครับ ไม่ใช่ถึงจะเป็นพระใหม่ๆนะพี่ๆก็หาไม่ง่ายนะครับ ตามตลาดพระนี่คือถือว่าหายากพอสมควรนะครับผมไปเพิ่งเพิ่งเพิ่งเจอนะครับพี่ๆนี่เพิ่งเจอจริงๆเพราะว่าบอย พระรองนี่เป็นมือเล็กๆนะพี่ๆต้องอาศัยไปเดินหานะครับไปเดินหาหาของนะครับแล้วก็อาศัยแบ่งพี่ๆทางออนไลน์มานิดหน่อยนะครับไม่ใช่แบบที่จะไปซื้อแบบทีมาละเป็นลังอย่างนี้นะครับไม่ใช่นะครับพี่ๆก็อยากอยากทำเหมือนกันพี่ๆอยากทำแบบนั้นเหมือนกันนะครับก็ฝากติดตามไปเรื่อยๆนะครับมีโอกาสบอย พระรองก็เดี๋ยวเดี๋ยวมีโอกาสก็จะยกยกลังวัตถุมงคลที่นิยมนิยมมาแบ่งปันพี่ๆแล้วกันนะครับฝากติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับมาพี่ๆมามาดูกันนะครับเริ่มจากองค์ไหนดี อี พี นี้จะเป็นของหลวงปู่มหาศิลานะครับพี่ๆล้วนๆเลยนะครับนี่อยากจะบอกว่าสวยจริงๆอันนี้เป็นเหรียญอะไรเอ่ยเป็นเหรียญอะไรเอ่ยเลื่อนสมณศักดิ์นะครับสองห้าหกหกนี่นะครับวัดพระธาตุหมื่นหินนะพี่พี่นี่พร้อมกล่องเดิมๆนะครับมาดูกันพี่ๆจะสวยแค่ไหนไม่เคยซื้อเหมือนกันนะพี่พี่นี่นะครับอืมสวยเลยพี่ๆจมูกไม่โดนเลยนะครับบอย พระรองไปเจอมีอยู่สององค์นะครับรุ่นนี้นะครับอีกองค์เป็นเนื้อนวะนะพี่พี่เนื้อนวะเขาเปิดบอย พระรองเท่าไหร่รู้ไหมพี่พี่ผมก็ไม่เคยซื้อนะครับก็นึกว่าจะไม่แพงนะครับเนื้อนวะเขาเปิดบอย พระรอง สี่พัน เลยนะครับ สี่พัน นี่นะครับเลขห้าแปดหนึ่งหกนะครับพระราชวัชธรรมโสพลครับวัชรธรรมโสพลพี่พี่ขออภัยพี่พี่อ่านผิดอ่านถูกนะครับเพิ่งได้วัตถุมงคลของหลวงปู่มาครับนี่เอาต่อโพสต์ นี่ เหรียญออกแบบได้สวยนะมีผิวน้ำทอง นิดๆนะครับตรงข้างล่างนี่นะครับเห็นไหม อันนี้คือผิวน้ำทองนะครับ น้ำทองเล็กๆนิดๆสวย นี่ บอย พระรองก็เพิ่งได้มา พร้อมกล่องเดิมๆนะครับ นี่ใครชอบนะครับ นี่นะครับสวยๆอย่างนี้นะครับใครชอบ บอย พระรองก็ไม่รู้ราคาเหมือนกันนะพี่ๆ บอย พระรองขอเปิดตามทุนที่บอย พระรองซื้อมาแล้วกันนะครับ ก็ขอบวกพี่ๆไป องค์ละนิดองค์ละหน่อยแล้วกันนะครับพี่ๆ ถือว่า เป็น ค่าน้ำมูกน้ำมันบอย พระรองแล้วกันนะครับ เหรียญนี้นะครับเลื่อนสมณศักดิ์ หลวงปู่ศิลานะครับพี่ๆใครชอบพร้อมกล่องเดิมนะครับ บอย พระรองเอา เอาห้าร้อยแล้วกันนะครับพี่ๆเอาห้าร้อยแล้วกัน นี่ก็ซื้อมาไม่เคยซื้อเหมือนกันนะครับ ก็อาศัยถามคนขายนะครับก็ผมก็ยกมาหมดเลยครับนี่มีอยู่ เนื้อล่างๆมีอยู่เท่านี้นะครับ ก็ไปแย่งกันกับ กับสายไลฟ์สดอีกคนนึงนะครับโอ้โหแย่งกันมันเลยครับสองคน เดินทั่วตลาดเลยครับไม่มีของให้ซื้อเลยครับมีแผงนี้แผงเดียวนะครับ โอ้เกือบไม่ทันเหมือนกันนะพี่ๆนี่ สายไลฟ์สดเขาก็ยกไปเลยครับ มี หลวงปู่จือนะครับโอ้โหเสียดายมากบอย พระรอง เจอเจออยู่นะครับแต่ว่า รุ่นเจ้าสัวพันล้านมั้งครับเจ้าสัวพันล้าน เจออยู่สองสามองค์ครับ ก็ ยังไม่ได้ซื้อนะครับตอนแรกก็ อาศัย ว่าจะเดินหาหาก่อนครับหาดูองค์อื่นก่อนครับ กลับมาทีนี้เขากำลังต่อรองราคากันอยู่นะครับก็ ก็เขาก็จบไปนะครับบอย พระรองก็แห้วนะครับ ก็เลยได้หลวงปู่มหาศิลามาก่อนครับ เขาก็จะเอาเหมือนกันนะครับแต่บอย พระรอง เขาต่อหลวงปู่จืออยู่บอย พระรองก็เลยต่อชุดนี้นะครับก็เลยได้มา นี่เอานี้สิไอ เปิดเท่าไหร่นะเมื่อกี้เอาห้าร้อย ต่อไปนี่เขาบอกว่าเหรียญนี้ น่าจะแรงพี่พี่ เหรียญนารายณ์จักรนะครับ ชัดไหม เอ๊ะทำไมไม่ชัดพี่พี่ นี่ครับ เหรียญนารายณ์จักร อันนี้เพิ่งสร้างเลยนะพี่พี่เพิ่งออกเลยนะพระเพิ่งออกเลยนะครับ ออกเมื่อปีใหม่นะครับ ออกเมื่อปีใหม่พร้อมกล่องเดิมๆนะครับมาดู ซีลเดิมๆนะครับพี่ๆยังไม่ได้แกะนะครับบอย พระรองยังไม่ได้แกะ คนขายเขาแบ่งให้ครับมีเหรียญเดียวเลยนะครับ นี่สวยมาก นี่นะครับ สวยจริงๆอันนี้เป็นเนื้อชนวนทองแดงนะพี่ๆนี่มี ภาษาจีนเขาบอกว่า คนจีนซื้อไปเยอะเหมือนกันนะพี่ๆนี่ซื้อไปเยอะเนื้อนี้สร้าง แปดพัน แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์มั้ง นี่นะครับบอย พระรองก็พยายามไปหาข้อมูลมาให้พี่ๆเหมือนกันนะครับ หรือพี่ๆท่านไหนที่ทราบอยู่แล้วนะครับ ก็ ก็แชร์หรือว่าจะแชร์บอกบอกต่อกันได้นะครับ บอกข้อมูลกันได้พี่ๆนี่เหรียญนารายณ์จักร ออกแบบได้สวยจริงๆนี่ครับหกเจ็ดเพิ่งออกเลยนะครับเหรียญเพิ่งออกเมื่อช่วงปีใหม่นี่นะครับ สวยจริงๆซีนเดิมๆนี่เหรียญนี้บอย พระรองก็ได้รับมาแรงเหมือนกันครับไม่รู้ว่าเล่นเท่าไหร่จริงๆนะพี่ๆอันนี้บอย พระรองไม่ได้ ไม่ได้โกหกพี่ๆนะครับ ก็เขาเปิดมาก็ต่อรองก็จบราคามาประมาณนี้นะครับ อันนี้บอย พระรองก็ซื้อมาแพงเหมือนกันนะครับถ้าใครชอบนะครับพี่ๆบอย พระรองเอาแปดร้อยนะครับพี่ๆแปดร้อย ไม่รู้ว่าแพงไปหรือเปล่านะครับ แต่บอย พระรองก็พยายามไปหาข้อมูลในกลุ่มมานะครับ กลุ่มเขาก็เล่นหากันอยู่ประมาณนี้แหละพี่แปดร้อย แปดร้อยห้าสิบ บางท่านก็เก้าร้อยนะครับ เนื้อหลักๆเนื้อเนื้อที่มันนิยม บนๆขึ้นมาหน่อยก็หลักพันนะพี่ๆหลักพันไม่ถูกนะครับ โอเคสองเหรียญแล้วนะครับต่อไปนี้เป็นเหรียญกฐิน นี่เสียดายมีสามองค์ถ้ามีเยอะนี่บอย พระรอง เอามาหมดแน่นอนครับ เหรียญกฐินนี่ชอบอยู่แล้วครับพี่ๆถ้าเป็นเหรียญกฐินพวกเหรียญกฐินเหรียญแจกนี่ ชอบ เหรียญพวกนี้ แล้วกฐินรุ่นนี้สร้างไม่เยอะด้วยนะพี่ๆนี่ น่าจะสร้าง สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์หรือประมาณ ห้าพัน เหรียญนั่นแหละพี่ๆมาดูกันครับอันนี้เหรียญที่หนึ่งนะพี่ๆสวยไหมพี่ๆเลขสี่หนึ่งหนึ่งสาม บอย พระรองมีมาสามองค์นะพี่ๆมาไล่ให้พี่ๆได้รับชมก่อนครับ ถ้าแรงไปบอย พระรองก็ขออภัยด้วยนะพี่ๆบอย พระรองเปิดตามทุนจริงๆนะครับ ไม่เคยเช่ามานะครับ อันนี้ปีหกหกนะพี่ๆบอย พระรองก็ไม่รู้ว่านิยมแค่ไหนนะครับ นี่สวย อันนี้สี่หนึ่งหนึ่งสามนะพี่ๆถ้าใครชอบ องค์นี้นะครับสี่หนึ่งหนึ่งสามเลขนะครับ ให้ดูความสวยก่อนนะครับต่อโค้ดชัดเจน พร้อมกล่องเดิมนะครับ นี่นะครับ เหรียญรุ่นนี้บอย พระรองก็เอาห้าร้อยเหมือนกันนะพี่ๆห้าร้อยเหมือนกัน อันนี้องค์ที่หนึ่ง ไม่รู้ว่า จะถูกใจพี่ๆหรือเปล่านะครับ ก็ถือว่าขอพี่ๆแล้วกันนะครับขอบวกพี่ๆองค์ละนิดองค์ละหน่อยนะครับ ก็บอย พระรองก็ไปเดินซื้อมานะครับไม่ได้ ไม่ได้จองมา องค์ที่สอง อืม ไม่แพ้กันครับพี่ๆสวยไม่แพ้กันครับ อันนี้สี่ศูนย์เจ็ดสี่ นี่ครับหลวงปู่มหาศิลา นี่ถ้าใช้อีกนิดเดียวนี่เสร็จ ไม่ไม่มีอะไรติดไม้ติดมือมาแน่นอนครับพี่แบบนี้ นี่น่าจะแป๊กนะ อันนี้หลัง เป็นเจดีใช่ไหมพี่พี่ เจดีที่วัดเหรอ อันนี้บอยเพราะเราไม่รู้จริงๆนะครับนี่ เอาเป็นว่าอันนี้ก็ห้าร้อยเหมือนกัน นี่นะครับพี่ๆเลขนี้นะครับสี่ศูนย์สามสี่นะครับ เหรียญนี้ อันนี้แบ่งพี่ๆก่อนนะครับ ต่อไป เหรียญที่สามนะครับ
หายหมดเลย
ไม่แพ้กันนะพี่ๆสวยไม่แพ้กัน เดี๋ยวพยายามจะให้ดูจมูกนะ อันนี้จมูก แตะมานิดๆครับ ไม่ใช่ปัญหาพี่ๆ ต่อโค้ด อันนี้สี่สองสามเก้า หลวงปู่มหาศิลา โดยรวมสวยมากพี่ๆ โดยรวมสวยมาก พระใหม่นะพี่ๆ พระใหม่นะครับ มีโอกาสที่จะขึ้น ก็ได้นะพี่ๆ มีโอกาสที่จะลงก็ได้นะครับ เป็นพระกระแสนะครับพี่ๆ แบบพระรองไม่ได้แบบ มา พูด แบบเชิญชวนนะพี่ๆ เชิญชวนให้พี่ๆได้เช่านะครับ พี่ๆศรัทธานะครับ พี่ๆศรัทธา แล้วก็ คิดว่า มีโอกาสขึ้น พี่ๆก็เช่าไปนะครับ ชอบด้วยก็เช่าไปนะพี่ๆ มีมาแค่นี้จริงๆพี่ๆ ไล่ให้ได้แค่นี้นะครับ อันนี้ห้าร้อย อันนี้แปดร้อย อันนี้องค์ละห้าร้อยนะพี่ๆ บอยพลองไล่เลขไปให้แล้วนะครับ ชอบองค์ไหนก็ ทักมานะครับพี่ๆ ช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์หกห้า ห้าแปดหก สี่เก้าสามสอง นะครับ เบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์ อันเดียวกันนะพี่ๆ โอเค อี พี นี้ก็น่าจะประมาณนี้แหละพี่ๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้ ได้ไปที่ไหนนะครับ ได้วัตถุมงคล อะไรมาเพิ่มนะครับ เดี๋ยวพอลองมา ไล่ให้พี่ๆรับชมใน อี พี ต่อไปนะครับ อี พี นี้ก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่ รับชมคลิปของบอยพระรองนะครับ ลาไปแล้วครับพี่ๆ สวัสดีครับ